ที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับร่วมเดินทางไปทำงานด้วยกันนะครับ ผมทำงานอยู่ สวนเลนอีกละเบื่อจริงๆนะ ทำงานอยู่ที่อำเภอปลวกแดงนะครับ จังหวัดระยอง นิคมอมตะซิตี้นะครับ ผลิตยางรถยนต์นะครับ ก็ที่บอกไปจาก engineer เมื่อก่อนเป็น engineer อยู่บริษัทคาวาซากิ แล้วก็ย้ายไปอยู่ บริษัทซูมิโตโม่ ตอนนี้เป็นผู้จัดการแผนกนะครับ ตอนนี้ กลับมาทำ YouTube นะครับ ยูทูบเบอร์ ก็มีผู้ติดตามจาก สี่ร้อย สี่ร้อย กว่าท่าน ตอนนี้เป็นเกือบ แปดพัน แล้วนะครับ อีกนิดนึง อีกประมาณ เจ็ดสิบ ท่านจะ แปดพัน ละ เจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบ กว่าท่านนะครับ ที่ติดตามผม หลักๆก็ ตอนแรกทำเรื่องเกษตรนะครับ ตอนนี้ก็ ทำเรื่องทุเรียน กับข้าวนะครับ หลายๆอย่างก็ลงไป มันมีคลิปหนึ่งปังถึงห้าล้าน คนดูถึงห้าล้านเลย คลิปทุเรียนนะครับ ที่ลักลอบนำเข้า มาที่ไทยทุเรียนเวียดนามนะ ปนสารแคดเมียม แล้วก็ นำเข้า มาที่ไทยจับได้ที่โกดังที่จังหวัดที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ เมื่อประมาณปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ปังมากครับห้าล้าน ก็ไม่แปลกนะครับที่ทุเรียนจาก แรกๆก็โลละหนึ่งร้อยเก้าสิบตอนนี้เหลือประมาณต่ำกว่าร้อยอ่ะ ตอนนี้พี่น้องชาวสวนก็มาขายหน้าอำเภอหน้าโรงเรียนโอ้เยอะเลย นะครับ ราคาค่อนข้างถูกปีนี้ ก็ส่วนตัวผมก็กินมาประมาณเกือบตันละน่าจะตันกว่าละสิบที่มันอยู่จังหวัดระยองอะซื้อกินนะ นะครับซื้อทุเรียนกินเป็นแสนนะสิบกว่าปีนะเกือบยี่สิบปีนะ ครับ เสียดายเมื่อก่อนมีรู้จักพี่ เอ่อ คนจังหวัดอะไรคนหนึ่งแกได้แฟนอยู่บ้านเพเนาะสวนทุเรียนประมาณยี่สิบกว่าไร่ ก็แกเสียชีวิตไปนะครับเป็นรุ่นพี่ แล้วก็แฟนแกก็เป็นสวนแฟนแกเนาะเมื่อก่อนหยุดเสาร์อาทิตย์ ผมมาฝึกงานช่วงปี สี่หกนะครับเสาร์อาทิตย์ก็ไปช่วยแกตัดทุเรียน ก็เอามาทีนี่คือเต็มคันรถอะ ให้มา แกเสียชีวิตก็ไม่ได้เจอกับพี่สาวแกแกก็ชวนไปนะครับแต่เราก็เกรงใจเพราะแกมีแฟนใหม่เนาะ นะครับ มีแฟนใหม่ ก็ไม่เป็นไรก็ซื้อกินนะครับเสียดายมาก ก็ตอนนี้ทำงานอยู่ไปตอนเช้านะครับไปทำงานนะครับ อะไรป้า เอ้าอะไร อืมแกเลย อันนี้ก็มา ใจเย็นๆครับไม่ต้องรีบ ขับรถชัด ไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆไปทำงาน เข้ามาที่เดิมนะครับตอนนี้อยู่ในตัวอำเภอปลวกแดงก็เลาะและ ลัดเลาะซอยไปเรื่อยเพราะว่าไปทางหลักติด เราต้อง ต้องหาทางที่มันไปไวที่สุด ก็จะออกตัวอำเภอได้ก็หากินเวลาไปเกือบสิบห้านาทีละ นะครับ เดี๋ยวเข้าไปสาย ชีวิตตั้งแต่ทำงานมา จะเข้าสิบแปด สิบเก้าปีจะยี่สิบปีนี่แหละ ไม่เคยไปสายนะครับ ส่วนมากลากิจครับ <laughs> ลากิจเอา แปดโมงหนึ่งนาทีนะครับสายแล้วก็ลากิจเอาครึ่งชั่วโมง เข้ามาทักทายก็ได้นะครับพี่ๆน้องๆอยู่ที่ไหนกันบ้างครับ เป็นมนุษย์โรงงานเหมือนผมหรือเปล่าหรือเป็นอะไรครับเป็นเกษตรกรเป็นข้าราชการทักทายมาได้นะครับพิมพ์มาได้ เป็นยังไงบ้างครับฝนตกไหมครับเมื่อคืน ที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองฝนตกทั้งคืนเลยนะครับ เมื่อเช้าก็ไปวิ่งมาได้ประมาณสองกิโล วิ่งผมวิ่งทุกเช้านะครับจันทร์ถึง ศุกร์ ยกเว้นวันหยุดราชการนะครับวันหยุดและวันราชการที่เขาหยุดผมไม่วิ่งนะครับ พักผ่อน แต่วันทำงานก่อนไปทำงานจะวิ่งประมาณยี่สิบนาทีก่อนไปทำงานนะครับ ก็จากน้ำหนักแปดสิบเก้าตอนนี้เหลือเจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบห้ามันจะอยู่อย่างเงี้ย เสาร์ที่จะกินเยอะหน่อยจันทร์ถึงศุกร์ก็จะลด ก็ที่บอกครับ น้ำหนักเยอะก็สุขภาพเราก็ไม่ดีน้ำตาลเบาหวานไขมันในเลือดก็สูง นะครับมันมันมีผลจริงๆนะครับ พอตรวจสุขภาพมาน้ำตาลประมาณ สองร้อยตอนนี้เหลือปกติแล้วเก้าสิบ เก้าสิบถึงร้อยนี่แหละเก้าสิบถึงร้อยสิบไม่ไม่อยู่ประมาณนี้แหละ เพราะว่า ป้องกันไว้ก่อนนะครับสุขภาพดีมันมีชัยไปกว่าครึ่ง ก็ศึกษา การกินใหม่นะครับเมื่อก่อนกินข้าวกินอะไรผมก็เปลี่ยนใหม่ คือ เอาเรื่องเรื่อง การลดน้ำหนักกันเนาะที่ผมทำได้แบบยั่งยืนเลยนะครับบอกลดน้ำหนักแบบยั่งยืน ตลอดชีวิตเลย ลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายแบบยั่งยืนตลอดชีวิตถามผมได้นะ ก็ทำตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่กันยายนปีหกเจ็ดนะครับจากแปดสิบเก้ากิโลตอนนี้เหลือ เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบห้ามันจะอยู่ในช่วงนี้ นะครับลดลงมาประมาณสิบสี่ สิบห้าโลสิบหกโลนะครับ ก็เรื่องแรกนะครับการลดน้ำหนัก นะครับเหมือนเหมือนเราทำงานบางคนอาจจะไม่มีเวลา ตัวแรกที่สำคัญที่สุดเลย นะครับ เราต้องรู้แล้วพลังงานของในร่างกายเรามีอะไรบ้าง ตอนแรกผมไม่ได้วิ่งอะไรเลยนะครับ ผมก็ ไปศึกษาใน YouTube นี่แหละหรือว่าศึกษาใน ChatGPT ว่าการลดน้ำหนักต้องทำอะไรบ้าง จริงๆเราต้องเปลี่ยน mindset ก่อนนะครับ mindset คือ เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนมุมมองใหม่ เราไปศึกษาดูว่าเอ้ยมันมันทำได้จริงไหม การแค่ออกแค่ไปวิ่งมันไม่ได้ออก เรากินเหมือนเดิมนะครับ ไปวิ่งมันไม่ได้ช่วยให้เราลดน้ำหนักนะ นะครับ แรกๆผมไม่ได้วิ่งอะไรเลยนะวิ่งนี่ผมต้องการมวลกล้ามเนื้ออะไรที่ทำซ้ำๆร่างกายเราทำซ้ำๆซ้ำๆมันจะสร้างกล้ามเนื้อ นะครับสิ่งแรกนะการลดน้ำหนักนะครับ เราต้องรู้ว่าพลังงานในร่างกายเรามีอะไรบ้างหลักๆเลยนะ มันอยู่ๆมีอยู่สองอย่าง นะครับ หนึ่งก็คือน้ำตาล นะครับ สองก็คือไขมันกับแป้ง นะครับ ผมก็เลย เอ้า ทำไมน้ำตาลมันมันสำคัญกับร่างกายมัน คือว่า ร่างกายเราเวลาเรากินน้ำตาลกินอะไรก็จะก็เข้าไปนะครับมันจะดึงน้ำตาลไปใช้ก่อนไม่ต้องไปผ่านกระบวนการ อะไรบุ กระบวนการสังเคราะห์อะไรสักอย่างมันจะดูดไปในเลือดเราเลย นะครับเข้าไปในเลือดเรา เพราะนั้นน้ำตาลน่ะเรากินทุกวันทุกวันทุกวันน่ะถ้ามันใช้ไม่หมดนะครับมันจะมีสารตัวหนึ่ง นะครับ มันบอกเฮ้ย ฉันไม่อยากเป็นเบาหวานนะมันมีสารหนึ่งเฮ้ยฉันไม่อยากเป็นเบาหวานนะจะทำยังไงดีอะ มันก็บอกว่าเฮ้ย งั้น ฉันฝากคุณเลี้ยงไว้ก่อนนะฝากเลี้ยงในรูปแบบไขมันแหมใช้น้ำตาลไม่หมด มันก็ เปลี่ยนไปเป็นรูปแบบไขมันฝากเป็นตามพุงตามคอตามอะไรที่เราบวมๆอะตามหน้าตามแขนตามขาที่เป็นไขมันเราทำแล้วเราลองบีบ บีบหนังเรานะครับหนังแขนหนังขาหนังน่องเราเราดูเลยถ้าเราบีบแบบตึงๆนั่นคือ น้ำตาลใต้ไอ้ไขมันใต้ผิวหนังค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนวิธีก็ ลดน้ำตาลอ่าผมลดน้ำตาลก่อน จากแปดสิบเก้าเหลือแปดสิบห้านะครับภายในหนึ่งเดือน โดยไม่ได้วิ่งอะไรเลยนะครับ ผมไม่ได้วิ่งอะไรเลยหนึ่งเดือนอ่า จากนั้น ผมก็เปลี่ยนนะครับ ไปซื้อ เราลดนะ กาแฟนี่ผมไม่กินอยู่แล้วสองปีแล้วผมเลิกแล้วกาแฟเมื่อก่อนเนี่ย three in one นะ เนสเล่นะครับแล้วก็แก้วสีแดงๆรดน้ำต้นไม้นี่ควันออกร้อนๆ วันละสองซองสองซองโอ้โหนั่นนะคือน้ำตาลล้วนๆเลย ผมก็เปลี่ยนผมลดเออน้ำตาลกาแฟผมไม่กินแล้วผมเลิก เลิกมาสองปีคือไม่ได้ตังค์ผมละไอ้พวก อเมซงอเมซอนร้านกาแฟนี่ไม่ได้ตังค์ผมละ ผมกินน้ำเปล่าอย่างเดียว มีอุบัติเหตุนะครับมีอุบัติเหตุ นะครับมีอุบัติเหตุอ่าพี่ๆตำรวจก็ช่วยอยู่ตรงนั้นนะครับ ดีนะข้อข้อดีไม่เป็นอะไร โอ้เจอรถรถพ่วงอีกทีนะฮะ โอ้ รถพ่วงอีกที พี่ๆตำรวจมาเคลียร์ให้ละ อ่าโอเค ก็ที่บอกนะครับ ผมลด ลดน้ำตาล อ่า ผมก็ไม่ไม่ได้ มึนเมาเหมือนครับ ว่าขาดน้ำตาลมันจะไม่ใช่นะครับ เราลด เพราะอะไร เมื่อเราลดน้ำตาล น้ำตาลมันมีน้อยใช่ไหมครับ มันก็จะดึงไขมันมา เพราะนั้น เดือนแรกอะที่น้ำหนักผมลดไปสี่กิโลอะไขมัน หน้าผมผมผมเรียวเลยนะ จากบวมๆอะ อวบๆนะครับเรียวเลย จากนั้นผมก็เปลี่ยนวิธีการกินคือ อ่า เมื่อน้ำตาลไม่มี อ่า มันดึงไขมันไปใช้นะครับ ไขมันไปใช้ เมื่อไขมันมันน้อยอ่าลงไปมันก็จะดึงแป้ง แป้งก็มีน้ำตาลนะครับ ข้าวเราข้าวขาวเราเนี่ยแหละ นะข้าวที่เรากินข้าวเหนียวข้าวขาวข้าวสวยอะไรเนี่ย มันก็มีน้ำตาลกับแป้งอ่าผมก็ลดปริมาณลงมา ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นไขมันก็น้อยละ แป้งน้อยละ ผมก็เพิ่มอะไร ผมไปเพิ่มโปรตีนอ่าเปลี่ยนวิธีการกินไข่วันละสองใบ อ่าซื้อเนื้อผมกินลาบนะครับลาบโรงอาหารนะโรงงานผมจะขายลาบลาบดิบนะลาบอีสานเนี่ย ลาบก้อยเนี่ยแหละ ผมกินหนึ่งเดือนเลย เน้นโปรตีนหลักๆเลย กินก้อยละข้าวข้าวฟรีแล้วโรงอาหารนะจากที่ผมเอามาทีนึงโอ้โหถุงใหญ่ๆเลยข้าวเหนียวนะ ปั้นเอาปั้นเอาเลยคือแบบ คำใหญ่ๆเลย ก็ลดมาเหลือถุงเล็กๆ ก็ไปเน้นผัก ผักก็ ก็มีอะไรพวกแตงกวา กะหล่ำ กับผักกาดขาวอย่างเงี้ยถั่วอย่างเงี้ยผมก็ เน้นผัก แล้วก็มันก็มีโปรตีน ผักก็มีแป้งนะครับ มันก็มีแป้งแต่เป็นแป้งเชิงซ้อนคือมีใยอาหารอ่ามันก็จะซับน้ำตาลไว้ไว้ก่อน ฝากไม่ให้ดึงให้ไม่ให้ร่างกายเราดึงไปใช้ อ่ามันก็จะดึงโปรตีนไป ผมก็เริ่มละเออน้ำหนักลดจากแปดสิบห้าเหลือแปดสิบ แล้วผมทำอย่างเงี้ยถึงเดือนวันที่สามมกรา จากยี่สิบสี่กันยายนสองหกสิบ เจ็ดนะครับสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประมาณสามเดือนนิดๆผมมาชั่งเหลือประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดอ่า จากนั้นก็ผมก็กินอย่างนี้ก็เปลี่ยนคือเมื่อก่อนเรากินน้ำตาลหกสิบ ใช่ไหมครับแป้งไขมันยี่สิบ หรือสามสิบโปรตีนสิบผมก็เปลี่ยนเลยกินโปรตีนหกสิบ นะครับ แล้วก็แป้งไขมันยี่สิบ หรือสามสิบน้ำตาลแค่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าผมก็เปลี่ยนวิธีการกินแค่นี้ครับจริงๆ น้ำหนักมันก็ลงมาถึงเจ็ดสิบสามเลยนะเจ็ดสิบสองจุดหกที่ challenge ที่สุด ตอนแรกไปเจ็ดสิบเออมันผอมเกินแฟนบอกผอมเกิน อ่าผมก็เลย มาเปลี่ยนคือไปวิ่งวิ่งแล้วก็เมื่อเมื่อเรามีโปรตีนเยอะแล้วเรามีเตาเผาเราโปรตีนคือเป็นเตาเผาในร่างกายเราละ เพื่อจะ burn วันนั้นผมไม่วิ่งวิ่งซ้ำๆซ้ำๆวิ่งไปไม่ได้ไม่ได้หักโหมนะครับ นะครับแค่มีวินัยเออให้เราร่างกายให้มันเผาผลาญบ้างให้มันสร้างกล้ามเนื้ออะไรที่ทำซ้ำๆเนี่ยมันจะ มันจะสร้างกล้ามเนื้ออ่าตอนนี้กล้ามแขนผมก็มีละกล้ามน่องกล้ามขาผมมีหมดละอ่า ผมก็อยู่ประมาณเจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบห้าที่บอกเลยจนถึงปัจจุบันเนี้ย จะเข้าเดือนที่เก้าแล้วนะครับน้ำหนักผมก็คงที่ละเห็นไหม เราไปตรวจสุขภาพคือทุกอย่างปกติความดันเบาหวานน้ำตาลปกติหมดเลย นะครับ แค่นี้จริงๆ ไม่มีอะไรยากนะครับ เพราะนั้นปัญหาคือโปรตีนมันแพงเนื้อเรากินทุกวันมันแพงอยู่แล้ว ใช่ ใช่ไหมครับ ลองลองเปลี่ยนดิ ที่พ่อแม่เราสอนมากินข้าวเยอะๆนะลูกจะได้โตนะไม่ใช่นะ ต้องกินโปรตีนเยอะๆนะจะได้สุขภาพดีนะ นะครับ เพราะนั้น ที่บอกอะถ้า ผมมีนามีผมจะขายหมดละจริงๆผมกินข้าวปีหนึ่งแค่ประมาณถังหนึ่งอะไม่เกินเนี้ย แค่นี้นะครับ นี่แหละมันแค่นี้จริงๆไม่มีอะไรเลย ไม่ต้องคิดเยอะ ถ้าทำแค่นี้จบ แต่ว่า บางคนก็มาถามนะน้องบางคนอ่ะเออน้องผู้หญิงนะร้อยสิบตอนนี้เหลือแปดสิบที่ตามนาผมนะ แปดสิบเขาก็คงที่แล้วก็เขาก็กินกลับมากินเหมือนเดิม จากแปดสิบอยู่ประมาณแปดสิบถึงเก้าสิบเขาจะอยู่ประมาณเนี้ยถ้ามันอึดอัดหน่อยเขาก็ลงมาแปดสิบ นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีเข้ามาทักทายนะครับ Hello สวัสดีครับ ตอนนี้เจ็ดโมงยี่สิบ อะไรอ่ะยี่สิบสองนาทีนะครับ โอ้โห ควันออกเต็มบอกเลย พี เอ็ม สองจุดห้าป้า อือหือ มันน่าจะ เข้าลง น่าจะปลดเกษียณได้มั้ยรถอ่ะ อ่าละรถ มีอุบัติเหตุแล้วนี่ นะครับ เป็นมนุษย์โรงงาน ก็แบบนี้แหละครับ ไปทำงานก็ต้อง ไปแต่เช้า กลับเย็น นะครับ นะพี่ๆน้องๆลองดูนะครับ การลดน้ำหนักถามทักเข้ามาได้นะทักมาหาผมได้เลย ไม่ได้ยากนะครับเรามีวินัยเราลองไปชั่งน้ำหนักดูก่อนแล้วก็เราเปลี่ยนวิธีการกิน นะครับ มันลดได้จริงๆนะ เราไม่ต้องไป หักโหมออกกำลังกายทำอะไรเลยแรกๆเราเราเปลี่ยนวิธีการกินน้ำหนักก็ลดละ นะครับ ดังนั้นผมก็อยากอยาก smart ก็เลยซื้อเวย์โปรตีนอะไรมา ตอนนี้ผมไม่กินละ กินปกติละ ก็เน้นข้าวน้อยๆนะครับ กินโปรตีนเยอะๆมันต้องมีเนื้อมีโปรตีนอ่ะ เนื้อนมไข่นะครับ เนื้อนมไข่หรือผัก เต้าหู้อะไรผักถั่ว ถั่วหรือ อะไร เต้าหู้ ถั่ว นะครับ ที่มีโปรตีนนะเป็นผักเนาะ ถั่วงอกอะไรตระกูลถั่วอะไรนะเราต้องหากินดู สวัสดีตอนเช้านะครับ วันศุกร์ Friday แล้วนะครับ weekend แล้ว happy วันนี้วัน Family Day นะครับ Family Day ทุกวันนะครับผมมาทำงานนะครับแปดโมงเช้าห้าโมงเย็น ให้เขาไปก่อน ไม่ต้องรีบครับ แบ่งๆกันไป ยังไงก็ถึง นะครับให้น้องๆนักเรียนไปก่อน วันนี้มาเช้าปกติเลยครั้งแรกนะออกบ้านเจ็ดโมงเนี่ย ขนาดเจ็ดโมงนั้นยังไม่ผ่านอำเภอปลวกแดงแล้วเนี่ย ยี่สิบนาทีแล้วเนี่ยยี่สิบยี่สิบกว่านาทีแล้ว เดียวเอง สวัสดีครับร่วมเดินทางไปด้วยกันนะครับ ก็คุยกันไป ใครเหงาค่อยไปไม่ต้องรีบนะครับทำงาน ขับเบาๆรถนะครับไม่ต้องรีบสวัสดีครับยินดีเข้ามาทักทายนะครับสวัสดีตอนเช้าครับ วันที่ หกมิถุนายนสองห้าหกแปดนะครับ ก็เป็นยูทูบเบอร์ตอนนี้ต้องไลฟ์สดตามเงื่อนไขเขา นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดท่าน ก็จากผู้ติดตามสี่ร้อยนิดๆตอนนี้เกือบ แปดพัน แล้วอีกเจ็ดสิบท่านนะ ผมดูเมื่อเช้าอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบ ท่านที่ติดตามเข้ามานะครับ การรับฟังรับชมของท่านทำให้ผม มีค่าน้ำมันรถนะครับไปทำงาน นะครับค่าน้ำมันรถไปเที่ยวด้วยนะไปรับลูกสาว ก็ อ่ะคุยเรื่องลดน้ำหนักแล้วนะผมจะคุยทุกวันแล้วกันถ้าใครเข้ามาฟังก็จะได้ ได้รู้นะครับลองเปลี่ยนดูนะครับมันไม่ยากจริงแล้วเปลี่ยน เปลี่ยนนิดนึงแล้วก็มีวินัย กินได้นะครับถ้าเราเรากินแล้วก็เราปรับอย่างเงี้ย หนึ่งอาทิตย์ เปลี่ยนเปลี่ยนกันกินมาผมสักสามวันก็ได้ที่เหลือก็เหมือนเดิมก็ได้ นะครับ นี่ น้ำตาลตอนนี้ก็จริงๆมันมันใช้ไม่หมดอ่ะมันมันสะสมในรูปแบบไขมันนะครับ เพราะร่างกายจะมีสารตัวหนึ่งที่บอกนะมันมันไม่อยากให้เราเป็นเบาหวานมันจะมีสารตัวหนึ่ง ก็เลยเอาใช้ไม่หมดก็เก็บในรูปแบบไขมันฝากเลี้ยงไว้ตามแขนตามพุงแล้วนะ ตอนนี้ผมมีซิกแพคแล้วนะผมบอกให้เลย นะครับ คือ smart อะ ถ้าเป็น อายุสักยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนี่ สาวๆติดตรึมอะ ตรึมเลยผมบอกให้เลย ก็ ฟังข่าว เรื่องชายแดนเนาะ เราก็หดหู่ใจ นะครับแต่พี่ๆทหารนี่ขอเป็นกำลังใจให้ให้ท่านเลยนะครับให้ท่านพี่ทหาร ที่ยังยืนหยัดต่อสู้เพื่ออธิปไตยของเราเนาะ แต่รัฐบาลยังยังช้าอยู่นะครับ นายกยังช้าอยู่เรื่องผู้นำ การเป็นภาวะผู้นำยังไม่มีตรงนี้นะครับ ผมเข้าใจเขารู้จักกันนะครับไม่อยากตอบโต้ มันก็ไม่ได้นะครับเพราะยุคโซเชียลมันมันแรงแล้วเนี้ย มันต้องมีนิดนึง นะครับ มันไปกันใหญ่ละนะครับกัมพูชากับเรา จะขึ้นศาลลงศาลโลกบ้าหรือว่าเขาออกตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามแล้ว คือเมื่อก่อนเขาพระวิหารถ้าเราไม่ขึ้นศาลโลกก็จะเป็นของเรานะครับผมบอกให้เลย เพราะเราไปสมัยนู้นยุคนู้นบอกเราเคารพมติศาลโลก สุดท้ายเราขึ้นมาแพ้เขา จงต้องถอนตัวออกมาปีสองพันห้าร้อยสามนะครับอันนี้ผมฟังข่าวเมื่อเช้านะ ก็เห็นแล้วหดหู่ใจ นะครับ ถามว่า กองทัพเราก็ไม่ได้ขี้ๆนะครับ ทหารมีไว้ทำไมครับเนี่ยครับ หน้าที่ของทหารนี่ต้องยอมรับว่าทำหน้าที่ได้ดีมากนะครับ นี่แหละ หน้าที่ที่ถูกต้อง นะครับ แต่นักการเมืองมันแย่ๆเนาะ ขออนุญาตไม่ได้ตอบพี่นะครับ ใครเอ่ย ที่ทักทายเข้ามา ไม่ได้ตอบนะครับ ขับรถอยู่ ขอบคุณร้อยสี่ท่านที่ รับชมกันนะครับ โอ้โห ตอนนี้เจ็ดโมง ยี่สิบแปดนาทีนะครับ ก็นี่เส้นอมตะซิตี้ อยู่ที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองครับ มานิคมอมตะซิตี้ผลิต ก็มีโซนจีนกับโซนญี่ปุ่น ผมอยู่โรงงานผลิตยางรถยนต์นะครับยี่ห้อดันลอปกับฟอร์เคนนะครับ ก็ประชาสัมพันธ์ให้บริษัทไปเลย ใช้ดีนะครับ ตอนนี้ เอ ที ห้า ก็ ขายพนักงานพนักงาน เขาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สวัสดิการนะครับ ราคาต้นทุน นะครับ คนละห้าต่อปี สมมติว่าเส้นละเส้นหนึ่งหนึ่ง ไม่รู้นะห้าหกเจ็ดพันนะแต่ราคาต้นทุน ราคาต้นทุนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามพันก็เหลือพันห้านะครับ คนละห้าเส้นต่อปี ส่วนมากน้องๆก็จะลดขอบสิบ แปดเนาะสิบเจ็ดสิบแปดอ่ะ ก็ประหยัดตังค์นะไม่ได้ถึงหมื่นนะ ซื้อยางรถแต่เราซื้อข้างนอกเอาเส้นห้าหกพันเจ็ดพันก็ สองหมื่นกว่าบาทอ่ะเนาะ สวัสดี hello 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 how are you today ขอเลาะและก่อนนะครับ เลาะลัด ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติด